หลวงพ่อปู่ดำ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวกระผมเอง เกิดมาเมื่อ 3 อาทิตย์ที่ผ่านมา วันพระ คืนนั้นของวันโกนก่อนที่จะเป็นวันพระ กระผมได้นั่งสมาธิและก็นอนสมาธิ และกระผมก็ไม่ทราบด้วยเหตุผลอะไร สิ่งที่ผมรับรู้และสัมผัสได้ก็คือ มีหลวงพ่อหนึ่งองค์ตามในรูปนี้เลย ปรากฏยืนอยู่ข้างๆเตียงนอนของกระผมเอง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เห็นตาเนื้อนะ เป็นเหมือนความฝันหรือความจริง แต่พอหลังจากที่ท่านมาพบมาพูดคุยไม่เกิน 2 นาที กระผมรู้สึกตัว ผมอยู่ในท่านอนแล้ว และหลับตา กระผมก็ไม่เคยเห็นหลวงปู่องค์นี้ กระผมก็ไม่เคยทราบประวัติหลวงปู่องค์นี้ ผมก็เลยเรียกท่านตอนที่ท่านมาว่า หลวงพ่อปู่ดำ แล้วกระผมก็นำคำว่าหลวงพ่อปู่ดำไปพิมพ์ใน Google แล้วก็กดเข้าไปที่ค้นรูป รูปภาพ ก็เจอภาพนี้เลย แล้วก็เป็นภาพเดียวและบุคลิกเดียวกันกับที่พบเจอในสมาธิหรือในความฝันนั้น สิ่งที่หลวงพ่อมาพูดก็คือ สวดนะโมได้หรือยัง กระผมก็กำลังจะตอบ แต่ในความรู้สึกก็รู้สึกขำและรู้สึกยิ้ม เพราะคำว่าสวดนะโมได้หรือยัง ผมเชื่อว่าทุกๆคนสวดกันได้อยู่แล้ว พอหลังจากที่ผมตื่น ผมก็มาหาข้อมูลว่า บทสวดนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นั้นลึกๆแล้ว มีความหมายว่าเช่นไร ความหมายโดยรวมก็คือนอบน้อมและสักการะองค์พระพุทธเจ้า ผมยอมรับตรงๆเลย ตลอดระยะเวลา 39 ปีที่ผ่านมา ผมสวดนะโมตัสสะ แต่ไม่เคยสนใจความหมายเลย